สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CLEO AND HOCHI อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณปู่เรานะคะได้ไปฉีดเอ็กตาซินกานะคะ เข็ม 3 มานะคะ แล้วพี่เห็นใน YouTube Story นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ เขาทำเนี่ยว่าเอาโลหะแบบซ่อมอย่างนี้นะคะ ไปติดแขนที่ข้างฉีดวัคซีนนะคะ ต้องฉีดมาใหม่ ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย อ่ะ เกือบลืมดูนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า มีกาวหรือเปล่า อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ดูค่ะ
ติด
แล้วมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ
test อีกรอบก่อน
โอเคค่ะวันโมนี่นะคะ ก็ยังติดมาดูอีกข้างกันค่ะ
อ่ะ โอเค
โอเค
เอาอีกครั้ง
เอาอีกครั้งใช่ไหม
test อีกครั้ง
เอาสองรอบนะคะ รอบตก
เอาลองติดดีๆดิ เออทำไมไม่